พามาชมภาพบรรยากาศการส่งมอบเป็ดสาวพร้อมไข่ให้แก่ฟาร์มที่มาซื้อไปเข้าเล้าค่ะพี่สายชนได้ทำการต้อนเป็ดขึ้นมาจากทุ่งนะคะ เพื่อเตรียมตัวขึ้นรถกันค่ะ สาวๆแข็งแรงสมบูรณ์มาก สวยมากพร้อมไข่ดกๆแล้วค่ะ พี่สายชนเลี้ยงจากลูกเป็ดนะคะ จนเป็นเป็ดสาวพร้อมไข่เลี้ยงได้แบบดีมากเลยค่ะบำรุงอย่างดีและดูแลอย่างดีรถขนส่งเป็ดในวันนี้นะคะ เป็นทีมงานมืออาชีพจากเสี่ยป้อจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ใครสนใจเคลื่อนย้ายเป็ดติดต่อไว้ที่แชทได้เลยนะคะ ส่งมอบเป็ดสาวทั้งหมด เก้าพันห้าร้อย ตัวใช้รถในการส่ง สอง คัน จุดหมายปลายทางอยู่ที่ฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พี่ๆทีมงานเตรียมรั้วกั้นเป็ดรอแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการต้อนเป็ดเข้ามาไว้ในนั้นจำนวนหนึ่งแล้วก็กั้นเอาไว้เป็นวงกลมแบบในภาพเลยค่ะ เริ่มนับแล้วนะคะ จับละห้าตัวค่ะได้ตามจำนวนที่นับแล้วก็จะปล่อยเป็ดขึ้นรถไปค่ะ ทุกคนทำงานกันอย่างว่องไวและเป็นระบบมากๆเลยนะคะ น้องเป็ดก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ นับแล้วก็ต้อนเป็ดขึ้นไปบนรถจนครบ เจ็ดพัน ตัว เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศและเป็นหนึ่งอาชีพที่หาดูได้ยากมากเลยค่ะ เป็ดสวยๆพร้อมไข่ขึ้นรถกันอย่างเป็นระเบียบแบบนี้สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ วิตามินการออกไข่ เป็ดไข่ ไก่ไข่ นกกระทาไข่ ไว้ใจซันไวตามินพลัสสองโปรดระวังของลอกเลียนแบบกันด้วยนะคะ คันที่หนึ่งเรียบร้อยค่ะ เจ็ดพัน ตัวแน่นๆ ยืนกันอย่างเป็นระเบียบเดินทางแล้วค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะ พี่สายชนก็จะฉีดน้ำไว้ที่น้องเป็ดนิดนึงนะคะ เพื่อให้เย็นสบายผ่อนคลายลดความเครียดค่ะ คันที่สองตามไปติดๆแล้วนะคะ ขอบคุณพี่สายชนมากค่ะที่ใช้ซันไวตามินพลัสสองบำรุงเป็ดเงินเป็ดทองที่ฟาร์มค่ะ ขอบคุณค่ะ